คลรุ่นพิเศษก่อนนะโยมนะ
สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่
เพื่อให้รู้ว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้
ขออีกคนหนึ่งสิบห้า
มีปาฏิหาริย์อย่างไร
เอามาต่อแถวนี้คนหนึ่งสิบห้า
นะ มีปาฏิหาริย์อย่างไร พอรับวัตถุมงคลอธิษฐานใส่มือ
เอามาเออสิบห้าคนมาครบ มาต่อนี่เลย
ให้วัตถุมงคล
ต่อนี่ต่อนี่
นะขึ้นชื่อว่าเมตตามหาอุของพระอาจารย์ตีเรนีปกปักรักษาคุ้มครอง
อ่า ครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วสิบห้าคน
นะ ทำให้เกิดความเข้มขังหนังเหนียวฟันไม่เข้าว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวดี
นะฉะนั้นตอนนี้หลวงพ่อท่านจะพิสูจน์วัตถุมงคล ด้วยรับแล้วไม่มีสิทธิ์สละ ไม่มีสิทธิ์สละไม่มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจใดๆทั้งสิ้น อ้าว อนุญาตให้ดู เอาอนุญาตให้ดู เอามาดูด้วยขวานนาสี อ้าว
ถือเหรียญพนมมือไว้ เหรียญไว้ เมื่อวานนี้ก็
อ่าดูนะโยม
ฮะ
ใครที่
ที่บอกเมื่อวานตายไปคน
ใครที่ได้เหรียญของพระอาจารย์ตีเล็กแล้ว ให้อธิษฐานไว้ในมือ
คมกริบเลยอ่ะ
อธิษฐานไว้คมไม่คมมองเอา
ตีเพชรดูแลด้วยนะครับ
โอ้ยอาตมาก็ไม่กล้ามองหรอกเลย เป็นตายานให้ ฟันคนหนึ่งกระดอนไปคนที่สอง เออ เอาละช่างภาพรายการอะไรเนาะคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วเอาไว้ นี่แหละของจริงมันต้องเจอของจริง เอออีพออีแม่ เฮ้ย เฮ้ย ขนหัวลุกเลยโยมเลย นะ นี่แหละโยมจ๋าของจริงมันเป็นของจริง นะเหรียญที่ทำการอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกแล้วใครถือติดไม้ติดมือแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีคำว่าตายโหง นะ เพราะของจริงคือของจริงดูเอา นะ ฉะนั้นโยมมองเอาไว้ นี่แหละของจริงมอบให้เป็นที่ระลึก ใครเกิดในวันพฤหัสตรงกับท่านพระอาจารย์ตีเล็กรับแค่สิบคน นะ หลังจากนั้นให้บูชา ใครอยากได้ให้บูชาเอาหมดแล้วหมดเลย นะ
เอามา
มาเลเซียมาเลเซียเอาเอามาเลเซียเอาปรบมือให้เกียรตินายก
มาเลเซียตบมือ
เอ อมาเลเซียมาแล้วเจ้าค่ะ
มุมเนี้ยมุมเนี้ยมุมเนี้ย
โอ้ยมาช้าจะมาหมดแล้วอ๋อ
นั่งมุมนี้ก็ได้นั่ง
เอาเหรียญด้วยเหรียญด้วย
โอ้ยเหรียญเหรียญอยู่ไหน
จะมีตะกรุดมีรูปเหมือนมีพระกริ่งนะมี หลวงปู่ทวด ก็อยู่ในตู้ นะไปถามคณะกรรมการได้ ใครอยากจะได้ก็บูชาแล้วก็รับที่มือของอาจารย์เลย นะ รับที่มืออาจารย์เลย นะเพราะอาจารย์ท่านจะมอบให้เอง นะพระเดชพระคุณอาจารย์สีเล็กท่านจะมอบวัตถุมงคลให้เราเอง นะ
ไปเป็นกิโลครับรวมบ้านไปไหน
นะประสิทธิให้นะ
เอาเอาอีกขวด
พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ
อ้าวยาวแล้วใช่ไหมเนี่ย
อาจารย์
สังฆังประสิทธิสิทธิ
ไม่เดี๋ยว
เลย หมดแล้วก็หมดเลยใครอยากได้ของจริงของดีของจริงของถูก เอารับได้ก็มี นะบูชาเหรียญละห้าร้อยบาทก็
น้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปด พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีสรรพคุณสูดดมบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมทาแก้ปวดเมื่อยบวมเคล็ดขัดยอกฟกช้ำแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนวดคลายกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออักเสบเส้นเอ็นตึงเส้นเลือดขอดกับน้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปดพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้ที่ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพรพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีสรรพคุณสูดดมแก้ลมหอมเย็นสดชื่นแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยบรรเทาอาการปวดบวมเคล็ดขัดยอกฟกช้ำน้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพรพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้
รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้วิธีไหว้ให้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างไรศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำไมมีคนมามากมาย ทำไมคนเราถึงต้องไปเขาคิชฌกูฏที่ถูกต้อง เราจะไหว้อย่างไร ไหว้รอยพระพุทธบาท เพื่ออะไรผ้าแดงมีอะไรคนไปกราบไหว้ทำไมต้องเขียน นมัสการรอยพุทธบาทเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสิริมงคล สร้างบุญบารมีให้กับชีวิตสมัครสมาชิกรับข่าวสารผ่านมือถือสมัครบริการฟรี